รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเดนอีกแล้วนะคะในรายการยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บค่ะรายการที่เดนใช้แต่คำถามซอบๆกับแขกคนสำคัญแต่แซ่บค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง เก้า MCOT HD เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะคุณผู้ชมเจ้าขารายการดังๆแบบนี้คุณผู้ชมต้องนั่งดูหน้าจอนะคะแต่ถ้าหากไม่ได้อยู่หน้าจอทีวีหยิบโทรศัพท์สิคะคุณผู้ชมคะไลฟ์ Facebook สดๆเลยนะคะยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บค่ะหรือจะดูย้อนหลังผ่านทาง YouTube เดนไม่ว่าค่ะคุณผู้ชมคะแขกรับเชิญของเดียนนะคะเธอเป็นดาราสาวสวยสุดจะเซ็กซี่โกอินเตอร์เลยค่ะคุณผู้ชมคะชีวิตปัจจุบันนะคะมีความสุขดีดีค่ะแต่เธอก็ถูกสังคมมองนะคะแล้วก็เมาส์มอยค่ะว่าช่วยได้ไล่จับสามีฝรั่งแล้วก็เกาะผัวกินค่ะอุ๊ย เดียนไม่อยากเห็นดาราสาวแสนสวยที่เดียนรักรักดั่งลูกสาวเป็นอย่างนี้เลยนะคะวันนี้เดียนเชิญมาคุยค่ะคุณผู้ชมคะน้องมะหมี่ณภักประภาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
หนูยังสวยอยู่เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
ไม่เจอนานนานนะคะมะหมี่ยังสวยงามมากเลย
ขอบคุณค่ะอาจารย์
เห็นน้องมะหมี่ตั้งแต่วันแรกยังไงวันนี้หนูก็ยังสวยและน่าเอ็นดูน่าเอ็นดู
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะได้ข่าวว่าตอนนี้หนูเออไหนหนูนั่งเชิดนิดหนึ่งสิคะ
เชิดอยู่ค่ะอาจารย์ตอนนี้
เอาเอาเอามือเอามือวาง แหวนเหวินเพชรเพิด
ไม่ไม่ อันนี้ของปลอมค่ะอาจารย์
อย่าอย่าอย่า
ไม่ใช่ของจริงค่ะ ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องมาเลงอะไรตรงนี้ค่ะ
เสื้อผ้า เสื้อผ้าก็อลังอรูมากเลยนะคะ
เป็นดีไซน์ที่มะหมี่ชอบทำ แล้วก็ชอบตัดเสื้อผ้าใส่อยู่แล้วค่ะ ก็เลย
อันนี้เป็นเสื้อผ้าที่หนูทำขายเอง
ใช่ค่ะ
อ๋อแม่นึกว่าสามีหนูสั่งมาจากฝรั่งเศสหรืออะไรประมาณนั้นราศีหนูจับนะคะได้ข่าวว่าหนูได้ผัวรวยเป็นมหาเศรษฐีเหรอ
<chuckles> <chuckles> จริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะมาคุยกับอาจารย์นะคะ เรื่องผัวมหาเศรษฐีเนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าจริงๆเขาไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีหรือว่าเป็นคนรวยล้นฟ้าอะไรขนาดนั้น
ไม่เป็นไรค่ะหนูหนูอย่าเพิ่งออกตัวเลยเนี่ยมะหมี่เป็นคนจริงใจแล้วพอถามนิดนึงหนูก็พูดทุกคนก็หาว่าหนูแก้ตัว
ไม่ได้แก้ตัวค่ะอาจารย์
เอาหน้าเอาเป็นว่าเอาเป็นว่ามีผัวฝรั่งจริงไหมคะ
อ่ะมีผัวฝรั่งอันนี้คือเรื่องจริง
ว้ายนั่นไงนั่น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 ใช่ไหมนั่นน่ะ
อันนี้ค่ะ
อุ้ย
อันนี้คือแฟนฝรั่งค่ะ แฟนฝรั่ง
อ่ะทำไมเปลี่ยนเป็นแฟนแล้วเมื่อกี้บอกผัวฝรั่ง
ก็อาจารย์ใช้คำว่าผัวค่ะ หนูก็เลยสับสนระหว่างผัวกับแฟนนะคะอาจารย์
มันต่างกันไหมคะ
ก็ต่างนิดนึงนะคะ ผัวคือคนที่เราแต่งงานด้วยแล้ว แฟนคือคนที่เรายังไม่ได้แต่งงาน
อ๋อ หนูคบกับแฟนฝรั่งคนนี้นานหรือยังคะ
จะเข้าปีที่สี่แล้วค่ะอาจารย์
อุ้ย ตั้งสี่ปีแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะทำไมช่วงหลังถึงมีคนพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะเยอะทั้งๆที่มันเหตุการณ์ผ่านมาตั้งสี่ปีหรือว่าเขาพูดกันมาตั้งสี่ปีแล้วแม่ไม่ได้ยิน
คือก่อนหน้านั้นที่เราคบกันช่วงปีสองปีแรกเนี่ยคือเราก็ต้องเผื่อใจไว้ก่อนเพราะเราก็ไม่รู้ว่าผู้ชายจะจริงใจกับเราแค่ไหนถูกต้องไหมคะเราก็ไม่อยากจะออกสื่อหรือไม่อยากจะ
ค่ะ อ๋อ
present ว่าเอ้ยคนนี้เป็นแฟนเราเพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะใช่หรือไม่ใช่ของเรา
อ๋อก็ลองซ้อมๆกันไปก่อน
ใช่ก็ลองซ้อมมือไปก่อนนิดนึงว่าเอ๊ะคนนี้ใช่หรือไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs>
อ๋อ ซ้อมมือกล้าพูดเต็มปากเลยนะคะลูกซ้อมมือไปก่อน
อ้าวคนเราสมัยนี้อาจารย์ต้องพูดนิดนึงนะคะว่าเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ว่าปุ๊บมีอะไรกันแล้วต้องแต่งงานเลยอะค่ะคือมันเรียนรู้กันได้มันเข้าใจมันปรับอะไรหลายๆอย่างให้เข้ากันได้
อ๋อมีอะไรกันไปไม่จำเป็นต้องแต่งก็ได้ลองลองไปก่อน
ก็คือมันก็เป็นในช่วงศึกษากันนะคะอาจารย์จะพูดว่ามีอะไรกันก็แล้วแต่เรื่องของแต่ละบุคคลจริงไหมคะเราจะไม่เผือกเรื่องนั้นเพราะว่ามันก็แล้วแต่ว่าบุคคลนั้นเขาจะดีไซน์ชีวิตของเขาเป็นยังไงแต่สำหรับมะหมี่เนี่ยมะหมี่มองว่าคนเราต้องเรียนรู้กันก่อนดีกว่าแต่งแล้วแบบเลิกกันมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะค่ะถูกต้องค่ะ
ค่ะผู้ชายคนนี้เขาเป็นใครมาจากไหนคะหน
เขาก็เป็นนักธุรกิจนะคะทำเกี่ยวกับธุรกิจของตัวเองคือเป็นเพื่อนของเพื่อนแนะนำให้เรารู้จักกัน
ู อ้าวถ้าหากมันดีขนาดนี้ทำไมเพื่อนเขาไม่เอาเองก็ถึงจะส่งมาให้เธอล่ะ
ก็เพื่อนเขามีผัวแล้วอะค่ะอาจารย์
อ๋อเข้าใจค่ะอ๋อเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนของผัวเพื่อน
ใช่ค่ะ
อ๋อประมาณประทานโทษเขาชื่ออะไรคะมิสเตอร์
มิสเตอร์นิโคลายค่ะ
แม่ได้ข่าวว่าเขาตามจีบหนูตั้งนานเป็นปีๆกว่าหนูจะแบบอยากคบด้วย
ใช่ค่ะอันนี้เรื่องจริงคือ
หนูยังมีอะไรที่จะต้องเล่นตัวรอตั้งเป็นปีเหรอคะ
แหมอาจารย์หลายคนเนี่ยอาจจะมองมะหมี่แบบว่าในมุมที่แสดงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หลายคนไม่เคยรู้ว่าตัวจริงมะหมี่เป็นยังไงจากภาพภูมิหลังของมะหมี่ในการเข้าวงการบันเทิงเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามะหมี่ไม่ค่อยมีข่าวกับผู้ชายนะคะน้อยครั้งมากที่แบบว่าจะมีข่าวกับผู้ชายคือเราค่อนข้างที่จะซีเรียสเรื่องความรักเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะคบใครเนี่ยมะหมี่ค่อนข้างที่จะใส่ใจตรงนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะคบใครจะเลือกใครโดยเฉพาะผู้ชายต่างชาติเนี่ยคือต่างภาษาก็แล้วต่างวัฒนธรรมก็แล้วมันก็ต้องใช้เวลาให้มากกว่านี้
หนูก็ไม่ชอบที่จะอยู่ด้วยกันทุกวี่ทุกวันหนูก็ชอบที่จะให้เขาอยู่ต่างประเทศแล้วก็แบบนานๆเจอทีอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่กลัวมคปดเหรอคะ
อ๋อไม่กลัวค่ะเพราะว่ามะหมี่เชื่อในเรื่องของความรักค่ะถ้าคนเราเนี่ยมะหมี่เชื่อว่าหลายคู่ก็เป็นนะคะจริงๆไม่จำเป็นจะต้องแบบอยู่ด้วยกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงบางครั้งเราได้เจอกันมันก็เป็นความรักอย่างหนึ่งแล้วไม่จำเป็นต้องครอบครองตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอะค่ะสำหรับมะหมี่นะคะมะหมี่ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายกับคำว่ารักอะค่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบว่านอนกอดกันทุกวันหรือต้องอยู่ด้วยกันทุกวันไปไหนด้วยกันทุกวันทำอะไรด้วยกันทุกวันคือมันไม่ใช่อะค่ะ
อืม โอ้น่าเบื่อเนาะ
ใช่ค่ะสำหรับมะหมี่นะคะมะห้มี่คิดว่าการที่เราได้อยู่ห่างกันต่างคนต่างทำงานแล้วเรามาเจอกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ที่ที่ดีสำหรับคู่เราอะค่ะ
โอ ออกสื่อกันขนาดนี้ ได้เสียกันเรียบร้อยแล้วล่ะสิ
จะเหลือเหรอคะอาจารย์ <laughs>
ตายตายมะหมี่เธอไม่กลัวสังคมจะต่อว่าเหรอตายตายยังไม่มีพิธีต่งพิธีแต่งมั่นมั่นก็ไม่มีแต่หนูก็บอกกล้าพูดออกมาเต็มปากเต็มคำจะเหลือไหม
โอ๊ย ไม่ใช่เรากล้าพูดนะคะอาจารย์ในขณะที่หลายคนมองเห็นเฟซเรานู่นนี่เราเห็นภาพเราเราจะมานั่งโกหกเหรอคะว่าเฮ้ยยังไม่มีอะไรด้วยวัยของเราแล้วอะค่ะคือมันไม่ใช่ที่จะมานั่งโกหกเรื่องที่ไม่น่าโกหกก็ไม่ควรโกหกไหมคะอาจารย์
ไม่ค่ะมะหมี่คะแต่คนเรามันก็ควรจะแต่งกันให้เรียบร้อยหนูไปแบบอะไรอย่างเงี้ยกับเขาแบบโดยที่ไม่ได้ตรงไม่ได้แต่งเกิดวันหนึ่งเขาไม่เอาหนูจริงจังขึ้นมาหนูไม่เสียฟรีหรอ
ไม่ ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ดีกว่าเอาแล้วแต่งแล้วเลิกจริงไหมคะอาจารย์อันนั้นก็เสียเหมือนกันแต่ว่ามันเสียด้วยคุณค่าทางวัฒนธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่หลายคนจะมองแต่สำหรับมะหมี่มะหมี่มีมุมของมะหมี่และมะหมี่ถือว่าบุพการีคุณพ่อคุณแม่บิดามารดาของเรารับรู้แล้วท่านคือสิ่งที่สูงสุดที่มะหมี่จะบอกกล่าวว่าเออเนี่ยตอนนี้เราคบกันนะคือถ้าพ่อแม่เรา say yes อะเราก็ไม่แคร์คนอื่นแล้วว่าเขาจะว่าเราว่ายังไงอะค่ะ
หนูจะแต่งงานปีหน้าถ้าเกิดท้องก็จะแต่งเลยทำไมหนูต้องรอให้ท้องก่อนแล้วค่อยแต่งล่ะคะสังคมไทยถ้าเอาแบบนี้กันหมดคงแปลกนะคะ
ค่ะ ก็ด้วยอายุที่เยอะมากแล้วไงคะอาจารย์มันเลยมีปัญหาเรื่องของการมีบุตรเพราะว่าเราไปเช็คเราไปอะไรแล้วอะค่ะคือผนังมดลูกของมะหมี่เนี่ยค่อนข้างหนาเพราะฉะนั้นเราคุณหมอเขาก็เลยบอกแพลนว่าถ้าเกิดว่าทำตรงเนี้ยคือมันต้องใช้เวลาที่จะต้องขูดมดลูกแล้วก็รอนู่นรอนี่ให้เข้าท่งเข้าที่แล้วก็ถึงจะมีลูกได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางแผนว่าเราจะทำอะไรต่อไปเรื่องแต่งงานเนี่ยถ้ารักกันจริงอ่ะถึงต่อให้มีลูกแล้วแต่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสมัยนี้สังคมปัจจุบันเนี่ยเขาก็เปิดกว้างเรื่องแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
อุ๊ย ค่ะ
ไม่มีใครมาฆ่าเราถ้าเกิดว่าเราจะบอกว่าเฮ้ยเรามีลูกก่อนแต่งไม่มีใครมาประณามหรือโยนหินใส่เราว่าเราจะมีลูกก่อนแต่งคือสมัยนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะอาจารย์
ค่ะแต่เด่นได้ข่าวว่าสามีของหนูคนนี้รวยรวยเขาเอาบัตรเครดิตให้หนูใช้นะคะโดยที่แบบ unlimit เลยจริงไหมคะสังคมเขาก็เมาเรื่องผัวรวยของหนูอะค่ะ
เอ่อรวยรวยรวยล้นฟ้าอะไรขนาดนั้นนะคงไม่ใช่นะคะเอาเป็นว่าพอมีพอใช้พอกินอยากกินอะไรก็ได้กินอยากจ่ายอะไรก็ได้จ่ายอยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อแบบนี้ดีกว่านะคะอาจารย์ไม่ถึงกับว่าฟุ่มเฟือยหรืออะไรขนาดนั้นนะคะแล้วเรื่องบัตรเครดิตเนี่ยก็เป็นเรื่องจริงค่ะที่สามีให้ก็คือก็คือว่า คือเขาก็เป็นห่วงด้วยคนที่เขารักเขาก็เป็นห่วงว่ากลัวเราจะอดมื้อกินหลายมื้อเอาบัตรไปใช้ <laughs>
อ๋ออดมื้อกินหลายมื้อ วงเงินเยอะไหมคะเป็นล้านเลยใช่ไหมคะ
ก็คือเรื่องวงเงินก็ไม่เคยถามนะคะแต่ก็ไม่เคยมีปัญหาเวลารูดอะไรเยอะๆอะค่ะ
ได้ข่าวว่าไปเที่ยวเมืองนอกกันเป็นประจำอู้ไปจนกระทั่งหนึ่งปีพาสปอร์ตเปลี่ยนสามเล่มสแตมป์ก็จะไม่มีที่ปั๊มเลยจริงไหมคะหนู
ค่ะ คือโชคดีของมะหมี่นะคะคือแฟนมะหมี่เป็นคนชอบเที่ยวชอบเดินทางอยู่แล้วด้วยหน้าที่การงานของเขาคือเขาต้องเดินทางไป
ค่ะ
ไปเกือบทุกทุกทุกที่อยู่แล้วค่ะ มันก็เป็นโอกาสที่เราเนี่ยจะได้เดินทางกับเขา มันก็เลยเป็นข้อดีของเราที่ได้เดินทางเที่ยวกับเขาด้วย
อืม แต่แม่ได้ข่าวนะคะว่าในเวลาหกเดือนเธอบินกันตั้งสี่สิบกว่าประเทศเลยเหรอ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะอาจารย์มันก็ฟังดูโอเวอร์ไปนิดนึง
อ๋อใครนะมาให้ข่าวว่าหนูบินเป็นครั้งคราวจะปรึบปรับปรึบปรับ
<laughs> มันก็ไม่ถึงขนาดนั้น เอาเป็นว่าเราก็เที่ยวกันเยอะอะค่ะ
ค่ะ
ไปเที่ยวทุกที่ ไปในที่ที่เขาทำงานแล้วเราก็ไปเที่ยวกันก็แค่นั้นเองอะค่ะ ไม่ได้อะไรมากมายค่ะอาจารย์
ได้ข่าวว่าสามีเอ้ยแฟนเธอเปย์สุดฤทธิ์นอนโรงแรมห้าดาวขึ้นเครื่องนะคะก็ต้อง first class ลงเรือก็ต้องเรือยอชไปจอดเรือยอชกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือจอร์จ ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราไปเที่ยวที่ไหน อย่างทริปง่ายๆที่เราไปกันอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าไปเล่น kitesurf อย่างเงี้ยค่ะ เราไปศรีลังกากัน เราก็ไปอยู่ใน boot camp
อืม เห็นได้ข่าวว่าหนูก็ยังออกมาโพสต์ก็ยังบอกแม่เบื่อจังเลยขี้เกียจจะเดินทางและไม่อยากไปไหนอย่างเงี้ยดูมันหนูดัดจริตอะค่ะหนูรู้สึกยังไงคะมะหมี
หนูไม่เคยโพสอะไรดัดจริตขนาดนั้นนะคะอาจารย์
่ อ้าวเห็นบอกว่าเดี๋ยวนี้ขี้เกียจไปเที่ยวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือคือคือด้วยงานของเราไงคะพอดีว่าตอนนี้มะหมี่รับงานถ่ายละคร ก็เลยทำให้เราเนี่ยจะต้องอยู่ประจำเพราะว่าเวลาถ่ายละครปุ๊บเนี่ยอังคารพุธพฤหัสอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็ทำให้เราเดินทางไม่สะดวก
ค่ะ
เราก็เลย
อ๋อ
อยู่ที่นี่ก่อนช่วงนี้ทำงานให้เสร็จก่อน แล้วก็ค่อยทยอยทยอยไปเที่ยว แต่ว่าตอนนี้คือแฟนเราเขาก็เที่ยวคนเดียวเขาก็รู้เหตุผล
ค่ะ มะหมี่ครับเป็นไปได้ไหมคะว่ามีคนใกล้ชิดแล้วก็ติดตามในไอจีของหนูแล้วเขาก็คงจะเห็นหนูเปรยๆว่าเนี่ยอยากจะมีแฟนรวยอยากจะมีแฟนรวยพอเที่ยวนี้หนูได้รวยจริงๆเขาก็คิดว่าหนูตั้งใจจะจับผู้ชายรวยๆอะค่ะ
ค่ะ โอ้โฮอย่าพูดคำว่าจับเลยเพราะว่าจริงๆแล้วคำว่าจับเนี่ยมันดูสำหรับมะหมี่มันดูแรงไปนะคะอาจารย์ขออนุญาตใช้คำว่าติดกับดักได้ไหมคะ <laughs>
อุ๊ยตายแล้วติดกับดัก
ติดกับดักจนได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่สามารถไปไหนได้
อื
<chuckles> โดนของมะหมี่ไงคะ
ม โดนของของมะหมี่หลงโงหัวไม่ขึ้นไปเลยใช่ไหมคะ
<laughs> จริงๆแล้วอย่าใช้คำว่าจับเลยเพราะว่าถ้าจับเนี่ยโอกาสจะหลุดมันก็หลุดได้เมื่อไหร่ก็ได้ตอนนี้คือมันเป็นเรื่องราวความรักของเราระหว่างเราสองคนหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยแหมเป็นดาราก็ต้องรออยากจะจับผู้ชายรวยๆเพราะว่าจะได้แบบว่าสมกับฐานะตัวเองคือความรักบางครั้งมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรวยความจนถ้ามะหมี่จับผู้ชายแก่แล้วรวยอย่างเงี้ยค่อยมาว่ากันอีกทีนึง
แต่เธอรู้สึกยังไงล่ะถ้ามีคนเขามองว่าเธอจับผู้ชายรวย
ก็ห้ามความคิดเขาไม่ได้อะค่ะก็แล้วแต่ว่าเขาจะคิดยังไง
แต่เธอก็เคยพูดไม่ใช่เหรอเกิดเป็นลูกผู้หญิงก็ต้องคบผู้ชายรวยๆใครจะอยากคบความจนเธอพูดเอง
อ่ะอันนี้ใช่ค่ะมะหมี่พูดมะหมี่พูดตรงนี้ก็หมายความว่าผู้หญิงเรามีสิทธิ์เลือกใช่ไหมคะในเมื่อเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเราก็ต้องเลือกอะไรที่ดีที่สุดสำหรับเรา
ถ้าแฟนรวยกับแฟนเป็นคนดีเธอจะเลือกอะไรคะอย่างใดอย่างหนึ่ง
ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะก็เอ่อ คนดีดูใช่ไหมอาจารย์
อ๋อเลือกคนดีแต่ในความเป็นจริงเธอก็เลือกรวยอยู่
ไม่ก็เขารวยอยู่แล้วไงก็เขามีเงินอยู่แล้วอะเราก็ต้องเลือกคนดีสิคะอาจารย์เอาจริงๆนะอาจารย์เอาจริงรวยจนสร้างกันได้แต่ว่าความดีของมนุษย์เราความดีของคนเราเนี่ย
มันสร้างไม่ได้
มันสร้างไม่ได้นะคะถึงต่อให้เมคหรือเฟคขึ้นมาเนี่ยปีสองปีก็จับได้แล้วว่ามึงชั่ว
อืมใช่ค่ะเนาะ
ถูกต้องไหมคะอาจารย์ ถูกต้องไหมคะ
บังเอิญวันนี้ไม่ต้องเลือกของดีบังเอิญมันมีของรวยมาแล้ว
ใช่มันมันมีอยู่ในตัวแล้วแต่ว่าถ้าเลือกได้ขอให้เลือกเขาเป็นคนดีอะเพราะอย่างน้อยอะไรรู้ไหมคะอาจารย์รักเรารักในความที่เราเป็นเรารักครอบครัวเรารักเพื่อนเราโดยที่ไม่เลือกฐานะว่าเขาข้างๆตัวเราหรือเพื่อนของเราจะรวยหรือจนอย่างนี้เป็นต้น
อืม ค่ะ วันนี้มาพูดถึงความเป็นคนเซ็กซี่ของหนูดีกว่าไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แม่แม่คิดว่าตอนนี้หนูยังสวยและหนูยังเซ็กซี่อยู่นะคะหนูยังไม่ทิ้งลายความแซ่บเลยนี่คะ
ในเมื่อเรามีโอกาสที่จะดูแลตัวเองได้เราก็จะต้องดูแลไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
โชคดีที่ว่าแฟนเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วเขาชอบเล่นกีฬาทุกอย่างเลยคือเขาจะแบบว่าชอบซื้อไม้เทนนิสซื้อนั่นลงทงรองเท้าคือทำไงก็ได้ให้เราเล่นกีฬากับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ๋อ
ให้เราเพราะว่าเราเคยถามนะคะว่าเอ๊ะเนี่ยเราเป็นแฟนกันมาสามปีแล้วเนี่ยรักของเราจะหมดอายุไหมอะ
เออ
เราถามเขานะคะเขาก็บอกว่า
อุ้ยแต่หนูก็อ้อนอ้อนผัวเก่งนะคะลูก
<chuckles> ก็ต้องนิดนึงนี่คะใช้บัตรเขานี่คะอาจารย์ <chuckles>
อ๋อใช้บัตรเขาโอเคแม่เข้าใจค่ะลูกค่ะยังไงคะเขาถามแล้วหนูไงคะ
เราก็เราก็ถามเขาเพราะว่านานๆเราก็เจอกันทีเราก็ไม่ได้แบบอยู่ด้วยกันแบบแฟนกันแบบว่าเหมือนคู่อื่นๆใช่ไหมคะเราก็ถามเขาว่าเอ๊ะรักของเราเนี่ยจะมีวันหมดอายุไหมเขาก็บอกว่ามีนะ
ค่ะ
อ้าว
เหรอ
แล้วเราก็เลยบอกว่าอุ๊ยตายแล้วอ่ะเราจะต้องทำยังไงล่ะเขาก็บอกว่าใส่สารกันบูดเข้าไปสิ
แล้วอะไรคือสารกันบูดล่ะ
เอ๊ สารกันบูดในที่นี้ก็หมายถึงว่าชวนกันเล่นกีฬาชวนกันมีกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างนี้เป็นต้นทำกีฬาไปนู่นไปนี่ด้วยกันคือหลังจากเพราะเขารู้ว่าเขาเป็นคนบ้างานเขารู้ว่าเขาเป็นคนทำงานตลอดพอเลิกงานปุ๊บเนี่ยเขาก็จะชวนเราเข้าจิมชวนเราเล่นเทนนิสชวนเราแบบว่าสับเปลี่ยนเล่นกีฬาไปเรื่อยๆอะค่ะเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยแหละมันคือแบบว่ามันคือสารกันบูดที่ทำให้ชีวิตรักชีวิตคู่ของเราไปได้ดี
อ๋อ อืม แม่แม่ก็รู้จักมะหมี่มานานนานนะเห็นหนูก็สวยเห็นหนูก็เซ็กซี่เขาชอบอะไรในตัวหนูมากที่สุดล่ะคะ
ที่เขาชอบใช่ไหมคะ
อะไรที่เขาติดหนูจะงูหูไม่ขึ้นตรงไหนของลูกคะ
ไม่อยากจะพูดเลยไม่อยากจะให้
พูด แม่
into detail ไปเลยนะคะอาจารย์ <chuckles>
ไม่แม่อยากรู้ว่ามันต้องมีทีเด็ดมะหมี่ต้องมีสิคะไม่งั้นเขาจะหลงหนูขนาดนี้หรอเขาเดินทางซะ around the world ก็มีสิทธิ์เจอของ
เจอผู้หญิงสวยๆเยอะแยะถูกต้องค่ะ
ใช่แต่ทำไมเขามาหลงแม่ดำตับเป็ดของแม่ล่ะคะ
<laughs> เอาจริงๆนะคะเขาบอกว่ามะหมี่เป็นคนอารมณ์ดี เขาบอกว่ามะหมี่เป็นคนเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่แล้วก็ตลกสำหรับเขา
เซ็กซี่
ใช่ค่ะ
แต่หนูเวลาหนูโพสท่าเวลาหนูไปเที่ยวกับเขาอะดูดูท่านี้
ไม่ต้องปิดหรอกค่ะเพราะมันไม่มีอะไรโผล่ค่ะอาจารย์
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเขาก็ทำให้มันดูดูมีราคาค่ะลูกค่ะเอาเอาไปภาพแรกนะคะภาพแรกค่ะอ๋อท่าหอยดึงดาวเหรอคะ
<chuckles> <chuckles>
หนูไปหัดมาจากไหนคะยกได้สักขนาดนี้คะลูก
ก็เราเรียนโยคะไงคะ เราเรียนโยคะ
อ๋ออันนี้คือการเรียนโยคะเหรอคะ
ใช่ค่ะ ผลพวงมาจากโยคะ แล้วเราก็ เอ๊ะ ไปเที่ยวเราก็ เออ โพสต์ถ่ายนิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อู้ตายแล้วคนอยู่ข้างล่างก็ไม่ตกอกตกใจเหรอคะหนูยกได้เชิดขนาดนี้
ปลา ปลาเอาเป็นว่าปลาเปอตายหมดเลยค่ะอาจารย์ <chuckles>
ปลาตายหมดเลยเหรอคะโอเคค่ะไหนอีกท่าหนึ่งสิคะอู้ตกใจเลยลูกหนูไม่กลัวเสี้ยนของไม้มันจะตำตำอะไรเหรอคะลูกแม่เสียวแทนนะคะลูก
อา อาจารย์ขาเสี้ยนมันไม่ได้โด่ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะอาจารย์ <chuckles>
แล้วนี้หนูมีชื่อไหมคะว่าชื่อนี้ชื่อท่าอะไรคะ
มันก็คือโยคะ split อะค่ะอาจารย์
ไม่ใช่หรอก
มันก็ฉีกขาอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ มันก็คือท่าโยคะอะค่ะ คือเราเรียนโยคะกับพี่สาวเราปุ๊บ เราก็โพสต์ให้
ไม่ใช่ที่บ้านฉันเขาเรียกค่ะเวลาเขาไปชายทะเลเขาจะถ่ายเลยท่าหอยแครงอ้ากาบค่ะ
<chuckles>
แบบนี้ค่ะแหมเป็นเด็ดๆเท่านั้นเลยที่ก็อู้อูตายนี้จะพลาดลงมานะคะจ้ำเบ้าลง
<chuckles>
อู้ตายโอ้อันนี้อยู่บนขี้เลนขี้โคลนเลยเหรอคะ
<chuckles> อยู่บนน้ำค่ะ บนน้ำขอบน้ำค่ะ
เหรอคะเวลาหนูไปถ่ายท่าแบบนี้คือหนูตั้งใจโพสเพื่อให้ได้ภาพสวยๆเก็บไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เหรอคะอุ้ยไม่น่าละคะคนเรียนโยคะมีท่าดีๆแบบนี้ก็เลยได้สามีเด็ดๆนะคะ
<chuckles> อย่ามองว่าไปจับหรือไปเกาะอะไรเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันเป็นคำที่ค่อนข้างสำหรับเรา เรารู้สึกว่ามันดูเป็นผู้หญิงไทยไม่มีคุณค่าค่ะ และทุกครั้งที่ผู้หญิงไทยมีสามีต่างประเทศเนี่ย มันก็จะดูลดค่าด้อยค่าลงไป
อุ้ยไม่น่าละคะคนเรียนโยคะมีท่าดีๆแบบนี้ก็เลยได้สามีเด็ดๆนะคะสงสัยแม่คงต้องไปเรียนโยคะบ้างแล้วล่ะค่ะ
<chuckles> โอ๊ยเครียดเครียดเครียด <chuckles>
หนูมีงานส่วนตัวเยอะมากเลยเสื้อผ้าหนูก็มีห้องเสื้อใช่ไหมคะหนูหนูสั่งซื้อได้ทางอินเทอร์เน็ตหรือเปิดเป็นร้านเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
shop เลยคะ
เอ่อ เปิดเป็นร้านแต่เป็นเว็บของเมืองนอกอะค่ะ
อ๋อหนูทำเสื้อผ้าขายเมืองนอก
ค่ะ ใช่ค่ะทำเสื้อผ้าขาย
แล้วทำไมคนไทยไม่มีวาสนาได้ใส่เหรอคะ
ไม่ไม่ใช่คนไทยไม่มีวาสนาค่ะ คนไทยก็มีวาสนา แต่ว่าเป็นเฉพาะ Pre-order เท่านั้นค่ะ สำหรับคนไทยที่ชอบสไตล์แบบเรา เพราะมะหมี่จะมีสไตล์เป็นของตัวเองอะค่ะ
ได้ข่าวว่าหนูกับคุณแม่ของหนูก็เปิดร้านน้ำพริกขายเป็นขวดๆส่งขายเมืองนอกเมืองนอกหนูขายน้ำพริกอะไรคะลูก
ค่ะ อ๋อ มีหลายน้ำพริกอะค่ะ อันนี้มันเป็น จริง ๆ แล้วมันเป็นไอเดีย เพราะว่าเนื่องจากว่าเมื่อสมัยก่อนมะหมี่เดินทางต่างประเทศบ่อย แล้วคุณแม่ก็จะทำแบบว่าเครื่องแกงให้
ค่ะ
เครื่องแกงเขียวหวาน แกงแดง แกงพะแนง เราก็ไปทำกับข้าวเลี้ยงให้แฟนเรา เพื่อน ๆ แฟนเรา ทีนี้ทุกคนก็ชอบ พอชอบปุ๊บ ทีนี้ก็มีกลุ่มคนไทยที่อยู่เมืองนอก ช่วงนั้นเราจะไปบินยุโรปบ่อยมาก เยอะมาก
ค่ะ
แล้วอยู่ทีแบบเดือนหนึ่ง เดือนครึ่ง ด สอง เดือน อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ เราก็จะขนพวกน้ำพริกเนี่ยไปทานด้วย เวลาที่เราจะบินกลับปุ๊บเนี่ย เราก็ไม่อยากจะเอาน้ำพริกกลับอะค่ะ เราก็เรียกเพื่อน ๆ เราที่แบบว่าเป็นคนไทยที่นู่นบอก
ค่ะ
เฮ้ย มาเอาน้ำพริกไปเร็ว เอาไปกิน อะไรอย่างเงี้ย เพราะเราจะกลับแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบ่งให้เขาไปทาน ทีนี้เขาชอบเขาติดใจ ก็สั่งทีละโล จากโลเป็นห้าโลสิบโล ทีนี้เพื่อนบอกเพื่อนบอกต่อบอกต่อกันเป็น
อุ้ย
city city ไปทีนี้กลายเป็นออเดอร์เราเยอะขึ้น
โอ
เราก็เลยคิด้ว่าเอ้ยน่าจะให้แม่เราเนี่ยมีอาชีพที่แบบว่าไม่ต้องเหนื่อยมาก คือทำอยู่ที่บ้านได้ไม่ต้องออกไปทำอะไรข้างนอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลย set up ให้เขาแล้วก็ได้แฟนช่วยด้วย เขาก็เลยแบบว่าให้
อ๋อ
set up บอกว่าอ่ะฉันช่วย you เท่านี้นะ you ลองทำซิว่ามันจะโอเคไหมถ้า you อยากทำ
อืม ทิ้งท้ายรายการว่าทุกวันนี้มีความสุขดีติดตามผลงานการแสดงแล้วก็ไม่ได้กำลังจับผู้ชายให้เลี้ยงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วที่มะหมี่อยากจะพูดนะคะคือไม่อยากให้หลายท่านเนี่ยรู้สึกว่าแบบ เอ่อมองว่ามะหมี่เป็นคนขี้อวดหรือว่าขี้โม้หรือว่าชอบโชว์ชอบอะไรในโซเชียลจริงๆอยากให้หลายๆคนมองว่าจริงๆแล้วอะให้มองว่าผู้หญิงไทยเรามีคุณค่ามากกว่านั้นนะคะแล้วมะหมี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจทำงานของตัวเองนะคะโดยที่ไม่หวังว่าจะพึ่งผู้ชายไปตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นในเมื่อเรามีมือมีเท้าเนี่ยเราก็จะทำเองได้โดยที่ให้คนที่เขารักเรา support เราอยู่ข้างๆเท่านั้นเองค่ะแต่ว่าอย่ามองว่าไปจับหรือไปเกาะอะไรเลยดีกว่าค่ะเพราะว่ามันเป็นคำที่ค่อนข้างสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันดูเป็นผู้หญิงไทยไม่มีคุณค่าค่ะและทุกครั้งที่ผู้หญิงไทยมีสามีต่างประเทศเนี่ยมันก็จะดูลดค่าด้อยค่าลงไปอะค่ะอยากให้คนไทยมองในมุมใหม่ๆแล้วก็คิดในมุมใหม่ๆอย่าอ่านแค่หัวข้อของข่าวแล้วตีว่าเราเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ให้รู้จักเราในแบบที่เราเป็นไม่ใช่รู้จักเราในแบบที่นักข่าวหรือว่าคนที่เขาเขียนอยากให้เราเป็นค่ะ
แม่เชื่อค่ะว่าหนูจะโชคดีแล้วก็มีความสุขเพราะผู้หญิงที่เก่งอย่างหนูก็เหมาะกับผู้ชายฝรั่งที่รวยๆแล้วก็เป็นคนดีค่ะแม่เชียร์นะคะแม่
รวยอีกแล้ว
หนูหนูหนู
หนูละหนูละเพียกับคำว่ารวยเอาเป็นว่าพอมีพอกินพอใช้ดีกว่าค่ะอาจารย์
แม่ แม่แม่ว่า ค่ะ แม่ว่าหนูอย่ามีผัวจนเลยค่ะหนูอยู่ไม่ได้หรอกเพราะหนูเป็นคนใช้เพชรเปลืองค่ะขอบคุณนะคะหนูค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาอย่าลืมนะคะติดตามชมรายการยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะทางช่อง
<laughs> ขอบคุณค่ะอาจารย์
เก้า MCOT HD เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะวันนี้เดียนลาคุณผู้ชมนะคะ ขอบคุณน้องมะหมี่นะคะขอบคุณค่ะก็ผัวรวยก็ต้องรวยสิใครจะไม่เอาล่ะเป็นแม่แม่ก็จะเอารวยๆ
ขอบคุณค่ะ แต่ แหม แต่อย่าใช้คำนั้นเลยค่ะอาจารย์เอาเป็นว่าพอมีพอกินพอใช้พอเพียงดีกว่าไหมคะ
หากคุณไม่อยากพลาดความสนุกหรือความแซ่บของยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บแล้วก็กด subscribe สิคะ